สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับกลับเข้าสู่ช่อง YouTube สันเน็ตกันแล้วก็กับเกม SF นะครับ วันนี้เราก็ จะมาลองดูนะว่าจะยิงซิงเกิลได้สักเท่าไหร่ครับ
Headshot.
อีกตัวอยู่ไหนวะ
Grenade.
ตายด้วยนะ อ๋อตายแล้ว ไม่โดน
Double kill.
โอ้เกิดดีจริงๆว่ะ
Special point.
นี่ใช้ปากเป็ดเหรอ
Special point.
ลากเลย
Special point. Special point.
โอ้คนฟาร์มาสว่ะ ไม่โอ้โห มันฟึดเดียวทุกคนนะเวลามันเข้ามันหายเลยนะความมัน
Double kill.
โอเคทุกคนเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกัน ในทีมแล้วกันนะครับผมซิงเกิลแค่นี้กันสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ YouTube สารแนทกันทุกคนโอเคกับเกม SF นะครับ เป็นไงทุกคนสบายดีกันนะครับ
ตานี้ผม FN นะครับ
ใครชอบคลิปไหนใครชอบวิดีโอไหนเล่นแบบไหนก็คอมเมนต์กันได้นะทุกคนอยากให้แก้ไขปรับเปลี่ยนหรือว่าเล่นแบบไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ว่า
FN นะครับตาเนี้ย
นี่เป็นที่ต้องอย่างนั้น อยู่กับสองเงินนะครับผมน้องโก้นะครับ
จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
น้องโก้แคนจบจัดบอย ตึก
เอาน้อยหนาไปกิน
ฟรีไหม
บีเก็บไปแล้ว
ไม่บอกฟรีเนี่ย
อ้าวเฮียไม่เห็น
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ฟรีสองตัวเลย
เอาน้อยหนาไปกิน
Special point.
มีอีกป่ะ
ส้มส้ม
อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว
กลางเนี่ย เกิด เรียง กลาง โดดท่อไปกลางกลางก่อน
เอาน้อยหนาไป
กลางโก้เช็คดิ
Special point.
พี่แสงมาให้แล้วเนี่ยมันไม่โดนเนี่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
คิดแล้วไม่อยู่กลางเนี่ยมาโดดเบียงลงมาต้องลง
เอาน้อยหนาไปกิน
กลางตึกอ่ะ เกิด โอ้โห เกิดซากนั่งเลงรอเฉยเลยคน
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
จบจับบอยวางเฉยเลย <laughs> มันชนะได้นอกจากมันจะโปรอะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่น่าตายทุกคนเมื่อกี้นี้นิดเดียวเลยอะ
เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน
Headshot.
เอาน้อยหนาไปกิน
สามแยก
Double kill.
แยกแยกแยก ซ่ากันอ่ะ โอ้ยเชิงดีไว้สองคนนี้
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
Double kill.
มาดิวะโก้ ยิงหนักหน่อยครับพี่ระวังด้วย มันร้องกูมันร้องพี่โปเนี่ยไอคนเนี้ยโก้
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจลุล่วง
มันบอก2 เม็ดหายวะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน
4-0มาทุกคน <laughs>
เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน
ดูมันร้องวะโก้
เอาน้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาน้อยหนาไปกิน คว้างระเบิดไปแล้ว เอาน้อยหนาไปกิน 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 เอาน้อยหนาไปกิน
โก้แยกวะโก้ยิงพี่แยกอะ เฮ้ยเบียงเฮ้ยถังมุด
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาเลยหนาไปกิน
Grenade.
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เฮ้ยเบียง สวย เฮ้ย โหปาระเบิด
เอาเลยหนาไปกิน
เรียบร้อย ทุกคน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไป เอาเลยหนาไปกิน
Double kill. Multi kill.
โอ้โหหายสามหายสามโอ้ยิงกลางโก้ ก่อนเพื่อน เพื่อนแสงแล้วเพื่อนแสงแล้วไปเอาดิ อยู่ไหนวะ เออ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เบียงเบียง
เอาเลยหนาไปกิน
หายเลย คนโก้มันคือ เมื่อกี้ผมโดนเบียงเข้าไปครับผม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แม่งกระโดดมาจ่อหน้าผมหาย
เอาเลยหนาไปกิน
โอ้โหสร้างคนอีกตัวหนึ่งไม่ตายอ่ะ มันอยู่เวลาเขายิงกันเดินเข้าไปเลย เออเวลาเขายิงเดินเข้าไป มันไม่ทันได้ยิงเราหรอก
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ร้อง
เหล็ก
กี่ตัวก็
เบียงตัวหนึ่งไอ้ตรงวางตัว
เฮ้ยตายเฉย
หนาไปกิน
ได้ยินเสียงเบียงอยู่ เพื่อนอยู่ไหนวะ
เพื่อนมาวางเหล็กแล้ว กำลังออกประตู
ปล่อยมันรอด
เอาเลยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน
ต้มทำได้แล้ว ซากเกิดซากซากตาย ปล่อยไปแล้ว
ช่วยเฮียด้วย
วางวางวางต้มวาง
หัวหน่อย
มันถอยไปไกลแล้วตัวนั้นเกิดตาย
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ตัวเดียวกลางเอ้ย เอาเรื่องว่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ศัตรู คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
Special point.
เอาน้อยหนาไป
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยทุกคน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
9 วิน
เอาน้อยหนาไป ศัตรู
อุ้ย
เรียบร้อยทุกคน โอเคนะครับผมก็จบไปที่สกอร์
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
30 นะครับผมต่อ 6 เนาะชนะ 10 ต่อ 4 วิน เดี๋ยวคลิปนี้ลากันไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ